Fire in the tent. It's 5:30 a.m. Let's be the kids who left, get in trouble again. That stuff got nothing on you.
กรากุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวาอุ๊มันก็นานแล้วนะคะเฮ้ยไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเราทำได้ยังไงอะสวัสดีค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะห่างหายไปนานมากๆเลยค่ะ กับคลิป UNBOX เสื้อผ้านะคะ เพื่อให้เพื่อนๆหายคิดถึงกันนะคะ บอกเลยว่าเสื้อผ้าที่เราจะมาป้ายยากัน มันเยอะมากจริงๆ และไม่เคยเยอะขนาดนี้เลย พร้อมเสียตังค์กันหรือยังคะงั้นก็เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ แค่ถุงแรกก็ไม่ได้มีแค่หนึ่งตัวแล้ว ความน่ารักมันกระเด็นเข้าตาเลยอะคืออันนี้จะเป็นสายเดี่ยวปลายระบายนะคะ ที่เขาจะทำเป็นแบบระบาย 3 ชั้นแบบนี้เลยนะ และไอ้ตรงปลายอะเขามีแบบแต่งลูกไม้แบบเนี้ยทุกชั้นเลย ใครรู้สึกว่าเออใส่ไปแล้วกลัวมันจะโคร่งใช่ไหมสามารถแบบปรับระดับตรงสายให้มันพอดีกับแขนเรามากขึ้น มันก็จะใส่พอดีตัวมากขึ้นนะคะ แล้วก็ตัวเดรสนะคะ ด้านในมีซับให้เรา1ชั้นด้วย โอ๊ยมันน่ารักมาก มีตั้งแต่ไซส์ S จนถึงไซส์ XL เลยนะคะ 214 บาทค่ะ เนี่ยพอได้ unbox แล้วรู้สึกใจฟูอ่ะ มันห่างหายไปนานจริงๆ คุณหนูคุณใจอีกแล้วอ่ะ อันนี้นะคะจะเป็นเสื้อแขนกุดคอปกนะคะ เขามี detail ให้เราผูกโบแบบนี้ด้วย แล้วเดียวชอบความที่เขามีแต่งลูกไม้ด้วยทุกคนเห็นไหมด้านหลังอ่ะ เออมันน่ารักมากเลยนะ เสื้อแขนกุดที่มันเว้าเยอะๆแบบนี้นะคะ เวลาใส่อะมันจะทำให้ตัวเราดูเพรียวด้วย แล้วก็แขนเราดูไม่ตันด้วยนะคะ มีตั้งแต่ไซส์ S จนถึง XL เลย ราคาอยู่ที่ประมาณ 190 บาทค่ะ ต้องมีแล้วแหละ คุณหนูคุณใจ เดียวเป็นคนชอบอะไรที่เป็นเสื้อผ้าลายสกอตมากเลยอะจะเป็นเดรสแขนกุดเป็นกระโปรงที่แบบมีทำระบายระบาย จะเป็นผ้ายืดแบบเนี้ยเดรสสไตล์แบบเนี้ยใส่แล้วนะ โอ้โห พอสอจีนมาก แล้วก็ตรงบริเวณด้านบนนะคะ ยังมีสายให้เราแบบผูกเป็นโบด้วย ก็มีให้เลือกตั้งแต่ไซส์ S จนถึง XL เหมือนเดิมนะคะ เดียสั่งมา 269 บาท น่ารักอีกแล้วอ่ะอันนี้ก็น่ารักอ่ะ เดี๋ยวว่าอันนี้คือใส่ทำงานได้เลยอ่ะ เป็นเสื้อแขนกุดอีกแล้วนะคะ แล้วบริเวณด้านล่างนะคะ ก็มีแต่งระบายอีกแล้วอ่ะ มี detail ผูกโบด้านหลังด้วย ให้แบบชุดมันดูไม่ได้เรียบจนเกินไป เป็นเนื้อผ้ามีความแบบเย็นๆลื่นๆร้านนี้ดีจังเลยอ่ะ มีให้เลือกตั้งแต่ไซส์ S จนถึง XL เหมือนเดิมนะคะราคาอยู่ที่ 140 บาทค่ะ มั่นใจว่าถุงนี้ไม่ได้มีตัวเดียวเหมือนเดิมค่ะ คิดว่าหลายๆคนน่าจะมีเสื้อผ้าของแบรนด์นี้กันเยอะมากเลย เพราะว่าราคาถูกและเนื้อผ้าคือดีมากนะคะ จะเป็นคาร์ดิแกนของแบรนด์ Beming คุ้นกันแล้วใช่ไหมมันเหมือนในตู้เสื้อผ้าของเพื่อนๆใช่ไหมล่ะ เป็นผ้าไหมพรมที่กำลังดีในอากาศหนาวๆบ้านเราอะทุกคน ไปลองดูกันได้นะคะ ดีไซน์อะไรต่างๆ ไม่เชยเลยสำหรับแบรนด์นี้นะคะ เขามีสีเยอะมากนะคะ แล้วก็มีให้เลือกหลายไซส์เลยนะคะ มีตั้งแต่ไซส์ S จนถึง XL เดียซื้อมาแค่ 250 บาท สำหรับตัวต่อไปจากร้าน Being นะคะอู้น่ารักมากเลยอยากตามสีเพิ่มเลยอ่ะ อันนี้นะคะเขาจะเป็นเหมือนเสื้อไหมพรมเนอะแต่ว่ามันจะเป็นทรงคล้ายๆกับเสื้อโปโลอะไรแบบนี้ดิว่าใส่ทำงานได้เลยนะแบบเนี้ยชอบ detail ของเนื้อผ้าเขาอีกแล้วว่าอุ้ยเนื้อผ้าเขาดีมากเลยอะแบรนด์เนี้ยมีความหนากำลังดีแล้วก็เนื้อผ้านุ่มมากนะคะ อันนี้มีให้เลือกตั้งแต่ไซส์ S จนถึงไซส์ L นะคะ แล้วก็มีให้เลือกหลายสีเหมือนเดิมและราคาเท่าไหร่รู้ไหม100 กว่าบาทต้องได้เพิ่มแล้วแหละตัวนี้ก็ยังเป็นเสื้อไหมพรมอยู่นะคะ เดียวว่าเป็นดีไซน์เสื้อโปโลที่แบบไม่เชยเลยอะเออมีความมินิมอลแต่แบบว่าสามารถใส่ได้ทุกวันอะและตรงบริเวณหน้าอกนะคะ ยังมี detail แบบป้ายแบรนด์แบบนี้ด้วยเออน่ารักตัวนี้นะคะ เดียได้มาไม่ถึง 200 บาท สำหรับรองเท้าคู่แรกนะคะอุ๊ยแสดงว่ามันไม่ได้มีคู่เดียว <laughs> จะเป็นรองเท้าคัชชูนะคะ เสริมส้นหนาดีค่ะ เหมาะกับคนตัวเตี้ยอย่างเดียนะคะ แล้วก็ดีไซน์นะคะ มันมีความมินิมอลแหละ มันมีความคลาสสิก แต่ในความคลาสสิกนั้นนะมันไม่ได้ดูโบราณเลยมันได้ลุคแบบสไตล์อังกฤษอะแต่ว่ามันนุ่มกว่าที่เดียคิดไว้เยอะมากๆเลยนะ มีให้เลือก2สี คือสีดำกับสีคาราเมลแบบเดียนะคะ เดียสั่งมาเป็นไซส์ 38 นะ เดี๋ยวขอลองใส่ก่อนได้ไหมนี่พอดีเลยแบบเดียไม่ต้องเผื่อไซส์เลยนะคะ เดียจะเป็นคนใส่รองเท้าหัวเล็กไม่ได้เลยเพราะว่ามันเจ็บ แต่อันนี้คือตอบโจทย์สำหรับคนเท้าอูมแบบเดียค่ะอะไปลองดูกันได้นะคะ มันน่ารักมากและบอกเลยว่าคู่เนี้ย190 บาท เขาได้อะไรก่อนทำไมผ้ามันดีจังเลยอะ blazer เกาหลีเกาใจ คือใส่ได้ทั้งแบบออกงานทำงานหรือว่าไปต่างประเทศอะไรแบบเนี้ยเดียวว่าก็เหมาะนะ ไม่ได้เป็น blazer ที่ดูทางการจนเกินไป ให้ลุคที่มีความเป็นแบบ casual หน่อยๆ แต่ว่าก็ยังแบบดูดีอะทุกคนแล้วเนื้อผ้าคือตัดเย็บมาดีมากนะคะ ด้านในเนี่ยมีซับให้เรา1ชั้นบริเวณด้านหน้านะคะ ทุกคนยังมีกระเป๋าให้เราสามารถใส่ของได้2ฝั่งด้วยนะมีให้เลือก2สีนะ จะเป็นสีออกแนวน้ำตาลอ่อนกับน้ำตาลเข้มนะคะ ไปลองดูกันได้ค่ะสาวๆเสียตังค์แน่นอนค่ะ ใส่แล้วเนี่ยจินตนาการได้เลยว่าเจ้าหญิงกำลังวิ่งอยู่บนสวนดอกไม้อะไรแบบนี้เลยค่ะ ตัวเดรสนะคะเขาจะเป็นผ้า smock แบบนี้นะ ด้านในเนี่ยมีซับให้เรา1ชั้นด้วย ไปงานตรงงานแต่งงานมั่นงานปาร์ตี้วันเกิด อุ้ยเดียวว่าได้ค่ะมันน่ารักมาก คือปกติแล้วอะเสื้อที่มันมีความเป็น smock อะเวลาที่เราใส่อะมันจะมีความพอดีตัวเนาะถ้าวันไหนที่เรากินเยอะ มันก็อาจจะมีความแบบเห็นพุงหมาน้อยเรานิดนึง ถ้าวันนั้นเราต้องใส่ตัวนี้จริงๆ วันนั้นเราอาจจะต้องกินให้มันน้อยๆหน่อย แก้ปัญหาที่ตัวเรานะคะ490 บาท เดี๋ยวว่าเสื้อตัวนี้สาวๆหลายๆคนถูกใจแน่นอนเลย คือเขาจะเป็นเสื้อแขนยาวนะคะ ที่บริเวณด้านบนเนี่ยจะแบบว่าทำเป็นคล้ายๆแบบ see-through อะไรเงี้ยแล้วก็ด้านล่างเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นผ้ายืดๆนะคะเขาจะมีการทำแบบย่นๆนะคะอุ้ยนั่นไขมันหรือเปล่านะอุ๊ยหรือว่าเสื้อยักษ์อะไรแบบนี้อ่ะมีให้เลือกตั้งแต่ไซส์ S จนถึง XL เลยนะคะ แล้วก็ราคาอยู่ที่169 บาท ค่ะเรามาดูเป็นงานกระเป๋ากันบ้างดีกว่าค่ะ อันนี้เดียสั่งมาจากแบรนด์ที่ชื่อว่ากระปะนะคะ กระเป๋ารุ่นที่เดียสั่งมานะคะ ทุกคนโอ้น่าจะใส่ของได้เยอะเลย iPad ก็ว่าหนักแล้วกระเป๋าเราไม่จำเป็นต้องหนัก เพราะว่าอันนี้คือกระเป๋าอะเบามากเลยค่ะ อันนี้เขาจะเป็นกระเป๋าหนัง PU นะคะ ทุกคนที่ดีไซน์เดียวว่าสะพายได้ทุกวันนะแล้วคืออันนี้เขามีให้เรา2สายนะคะ เป็นสายยาวสำหรับ cross body ก็ได้นะก็สายสั้นสำหรับสะพายข้างก็ได้นะคะแล้วคือเห็นใบเล็กๆแบบนี้จุของได้เยอะมากนะคะ ด้านในมีซับกระเป๋าให้เรา1ชั้นด้วยนะคะ แล้วก็มีช่องซิปให้เรา1อันกับช่องใส่ของเล็กๆ ให้เราอีก1อันด้วยค่ะ มีให้เลือกหลายสีเลยนะคะ ในราคาใบละ600 บาทค่ะ ไปลองดูกันได้เลย อันนี้เป็นใบที่2ของเดียแล้วนะจากร้านเนี้ยใบแรกเดียก็ชอบมากเลยเผื่อใครสนใจนะจะเป็นทรงแบบกระบอกกระบอกแบบเนี้ยค่ะมันน่ารักนะแล้วก็จุของได้เยอะเหมือนเดิมเลยนะคะรุ่นนั้นก็มีให้เลือกหลายสีเลย แล้วก็ราคาอยู่ประมาณ 500-600 บาทประมาณนี้เองค่ะ เสียตังค์แน่นอนคือคุณน่ารักมากเลยอะตัวเนี้ยเดียว่ามันเหมาะกับการที่ต้องใส่เสื้อผ้าด้านในนะคะอาจจะเป็นแบบเสื้อยืดก็ได้เกาะอกก็ได้ใส่เดี่ยวก็ได้นะคะ อยู่ดีก็เปลี่ยนลุคได้อีกหนึ่งลุคไซส์ S จนถึงไซส์ XXXS เลยค่ะ ไปลองดูกันได้นะคะ เดียซื้อมาตัวละ 193 บาท กล่องค่อนข้างบุบ โอเค อันนี้คือเลิศเดียวว่าเป็นรองเท้าส้นสูงที่ใส่สบายเลย แล้วก็เอาจริงๆสำหรับเดียคือเกินราคามากนะคะ คือปกติด้วยความที่ตัวเองอ่ะเป็นคนที่ไม่ค่อยได้ใส่ส้นสูงเท่าไหร่ แล้วเดียเป็นคนที่ใส่รองเท้าส้นสูงที่เป็นแบบสวมอย่างเดียวไม่ได้เลย เพราะว่ามันจะชอบสะดุดค่ะ ดังนั้นเนี่ยเวลาที่เดียจะหารองเท้าส้นสูงนะเดียจะชอบหาอะไรที่มันคาดขาเดียไปด้วย ไม่งั้นเนี่ยสะดุดแน่นอน แล้วเดียเคยใส่รองเท้าส้นสูงที่ตรงเนี้ยมันเป็นแบบแหลมๆอ่ะ คือไม่รู้มีใครเป็นแบบเดียหรือเปล่า เดี๋ยวเอสเดี๋ยวอีทเดี๋ยวแอดแต่อันเนี้ยเดียวว่ามันก็มีความหนาพอสมควรนะ ช่วยแบบประคองความมั่นคงเวลายืนบนส้นสูงของเราได้ อันนี้เดียซื้อมาไม่ถึง 250อะแล้วก็มีให้เลือก2สีนะคะ ไม่ต้องเผื่อไซส์เลยสำหรับเดียนะคะ นี่เรายังต้องเดินทางอีกไกลเหมือนกันนะเนี่ย ยังเหลือเสื้อผ้ารอ unbox อีกเยอะเลยค่ะ ไปต่อกันเลยดีกว่า ต้องเอาสีอื่นมาเพิ่มแล้วว่ามันน่ารักมากเลยทุกคน เสื้อ blazer นะคะ หรือว่ามันจะเป็นสไตล์แบบเสื้อสูทประมาณนี้แต่ว่าอันเนี้ยเขาจะเป็นทรงขอบๆหน่อยนะคะ คือถ้าใส่ไปแล้วเนี่ยอาจจะเห็นเนื้อหนังมังสานิดนึงนะคะ แบบโชว์องโชว์เอวหน่อยแบบนี้ไงเอ้ยมันโผล่มาตอนไหนเนี่ยเขาจะเป็นดีไซน์สไตล์แบบเสื้อคลุมทวิตนะคะ แต่ว่าเป็นเนื้อผ้าที่ไม่ได้หนามาก กระเป๋าด้านหน้าให้เราใส่ของได้จริงนะ2ด้านด้วยนะคะ แล้วดู detail ของกระดุมดิ โอ้ลูกคุณสุดๆอ่ะสีชมพู1สีฟ้า อุ้ยน่ารัก แค่ประมาณ 270 บาทเองค่ะทุกคน คอนเซปต์ต้องมาในแนวแบบลูกคุณจริงๆอะค่ะ เพราะว่าตัวต่อไปค่ะทุกคนมันน่ารักมาก อันนี้ได้สั่งมาเป็นตัวที่ 2 แล้วค่ะทุกคน สั่งมาเป็นอีกหนึ่งลายนะคะพอรู้สึกว่าใส่แล้วเนี่ยรู้สึกถึงความเป็นแบบสโนไวท์ความเป็นซินโดเรลล่าแต่หน้าอาจจะไม่ให้เท่าไหร่นะคะ ตัวเองเป็นคนไม่หวานไง ก็ขอให้เสื้อผ้าช่วยเราหวานละกันนะคะ เนี่ยแหละคือเสื้อลูกคุณที่แท้ true โอ้โห ลูกคุณอีกแล้วอ่ะจริงๆ คือตัวนี้ก็ลูกคุณลูกคุณขอเรียกว่าเสื้อสไตล์เจ้าหญิงยุคผู้ดีอังกฤษละกัน เสื้อกล้ามนะคะ ที่บริเวณสายอ่ะก็คือทำเป็นแบบลูกไม้แบบนี้เลย ได้ลุคที่มีความแบบน่ารักเซ็กซี่เซ็กซี่เนาะเป็นเนื้อผ้าที่มีความเป็นผ้าลินินนะคะไม่ได้บางจนเกินไป ให้เลือกตั้งแต่ไซส์ M จนถึงไซส์ XXL เลยนะคะ ก็มีให้เลือกถึง 4 สีเลยค่ะ ภาพกลางทะเลมันขึ้นมาในหัวเดเลยค่ะ ใส่ชุดนี้บนชายหาดเดินพริ้วๆมันน่าจะได้ เขาจะเป็นเสื้อเซตนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยเขาจะขายแยกกันนะ ใครอยากได้กระโปรงก็ซื้อแค่กระโปรงก็ได้นะคะ หรือว่าใครแค่อยากได้เสื้อก็ซื้อแค่เสื้อก็ได้นะคะ อย่างงานเสื้อเนี่ยทุกคนคือเขาจะมีความเป็นแบบเสื้อกล้ามแขนกุดแบบนี้นะคะ แล้วก็มีความแบบยืด smock ทั้งตัวแบบนี้เลยนะคะ แต่ว่าด้วยความที่มันเป็นเสื้อ smock เนอะใครที่ไม่ค่อยชอบใส่เสื้อผ้าพอดีตัวเท่าไหร่ตัวนี้อาจจะไม่เหมาะเนอะเพราะเวลาใส่ออกมาเนี่ยมันจะพอดีตัวเรามากๆนะคะข้อดีเลยคือเวลามันพอดีตัวเนี่ยแล้วมันมีการทำย่นๆแบบนี้ช่วยอำพรางดูหุ่นเพรียวมากขึ้นอะไรแบบนี้นะคะ ตัวละ 315 บาท ส่วนบริเวณท่อนล่างนะคะ ทุกคนโอ้น่ารักเลยอ่ะจะทำเป็น smock แบบนี้นะคะ เวลาใส่ก็จะมีความแบบพอดีเอวนะคะ ส่วนบริเวณด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นแบบทรงพลิ้วๆเดี๋ยวว่าถ้าใครซื้อที่เป็นสีอ่อนอาจจะต้องหากางเกงซับมาใส่ด้านในด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าใครซื้อสีเข้มอ่ะเดี๋ยวว่ามันน่าจะมองไม่เห็นนะ ส่วนตัวกระโปรงนะคะ ทุกคนอันนี้ก็เป็นแบบ free size เหมือนกันนะคะ ตัวเอวก็สามารถยืดได้ขนาดนี้เลยค่ะ ก็ราคาประมาณ 380 บาทค่ะ เรามาดูเป็นงานรองเท้ากันบ้างดีกว่าอู้อันนี้คือไม่มีกล่องให้เราเลยเหรอ สาวๆชอบแน่นอนเลย เป็นรองเท้าบูทนะคะ สีน้ำตาลแบบนี้แล้วก็ไปขี่ม้าที่ไหนอะพี่ มันดีไหมวะเดียชอบ detail ของเข็มขัดเขาค่ะ มันดูมีลูกเล่นอะมันไม่ได้เป็นบูทเรียบๆอะไรประมาณนี้นะคะ ความสูงอยู่ที่ประมาณ 2 นิ้วนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยเขาจะเป็นรองเท้าบูทแบบสวมนะคะ แบบสวมจริงๆอะคือไม่ได้มีซิปอะไรเลยนะคะ เวลาใส่เนี่ยก็อาจจะลำบากนิดนึงเนาะ เวลารีบอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะต้องใช้เวลากับมันหน่อย ปกติเวลาที่เดียจะสั่งรองเท้าบูทนะ ไม่ว่าจะดีไซน์แบบไหนก็แล้วแต่เดียจะสั่งบวก1ไซส์เสมอค่ะ เพราะว่าปกติเวลาใส่รองเท้าบูทอะบางสถานการณ์เราอาจจะใส่ถุงเท้าที่มันหนาๆหน่อยนะคะ มันก็เลยต้องมีความแบบเผื่อไซส์นิดนึงเนาะ อย่างปกติเดียใส่ 38 ใช่ไหมคู่นี้เดียก็สั่งที่ 39 นะคะอ่ะไปลองดูกันได้ เชื่อไหมว่าแต่ละตัวที่สั่งมาบางตัวนะลืมไปแล้วว่าสั่งมาด้วยเหรอ <laughs> ก็ดีเหมือนกันเนาะเวลาแกะจะได้รู้สึกเซอร์ไพรส์ขึ้นมาหน่อย เรามาวิ่งกันบ้างดีกว่าค่ะสาวๆสำหรับตัวต่อไปเดียสั่งมาเป็นกางเกงวิ่งนะคะอุ้ยเนื้อผ้าดีเลยนะเนี่ยแล้วก็เป็นกางเกงกันโป๊ด้วยนะ เพราะว่าด้านในนี่เขาจะออกแบบให้มันพอดีขาเราเนาะด้านนอกเนี่ยก็มีการกันแบบให้ดูไม่ได้แบบดูเซ็กซี่จนเกินไป พอดีเลยคือนี่บริเวณด้านข้างของกางเกงนะคะ เนี่ยเขามีที่ใส่มือถือให้เราด้วยนะคะ เวลาวิ่งมันก็จะได้แบบว่าไม่โคลงเคลงเนาะแล้วก็อยู่กับขาเราแนบกับขาเราด้วยนะคะ นี่แล้วเขามีเป็นดีไซน์แบบขายาวด้านในด้วยนะคะ ยังไงลองไปดูกันได้ตัวละแค่แบบ 112 บาทพอได้อะไรจากตรงนี้หรอ เหนื่อยกันหรือยังก็ถ้าไม่เหนื่อยเราก็ไปกันต่อ คนซื้อใน Shopee อะประมาณ 7,000 กว่าชิ้นอะไอเราก็เลยป้ายยามาตามเขานะคะ แล้วก็เข้าใจแล้วว่าทำไมคนซื้อเยอะเพราะว่าสำหรับเดียนะเป็นเดรสอีกหนึ่งตัวที่เกินราคาไปมากๆเลยค่ะ คืออันเนี้ยเขาจะเป็นเดรสชีฟองใสเดี่ยวแบบนี้นะคะอู้มันน่ารักเนาะแล้วตัวเนื้อผ้าเดรสนะเดียวว่าความหนากำลังดีเลยนะคะ ด้านในมีซับให้เรา1ชั้นด้วยนะคะ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะเป็น detail ผูกโบแบบนี้ คือเอาจริงๆอ่ะตัวเนี้ยคือใส่ออกงานได้เลยไม่ถึง 150 บาทค่ะ ใส่ตัวนี้ก็ดีเหมือนกันนะ เผื่อว่าวันไหนบังเอิญเจอโนคู่เราก็จะได้บอกเขาไปเลยว่าไปดูผีเสื้อบ้านเราแม้ <laughs> คิดแผนมาให้แหละสำหรับตัวต่อไปที่เดียสั่งมานะคะ ทุกคนอุ้ยเดียจะบอกว่าอันนี้คือเป็นกระโปรงที่เนื้อผ้าดีมากเลยค่ะ กระโปรงทรงกลีบปลาแบบนี้นะคะ ที่เขาจะมีความแบบบานปลายลงมาหน่อยหมายถึงเงินในกระเป๋าเดียเนี่ย <laughs> บานปลายแล้วตอนนี้บริเวณด้านข้างของเขานะคะ ก็จะมีซิปข้างตัวแบบนี้ด้วยนะคะ ไม่ใช่ผ้ายืดนะ อันนี้แนะนำว่าให้ดูไซส์ดีๆนะคะ ก่อนสั่งซื้อเนอะเขามีให้เลือกตั้งแต่ไซส์ XS จนถึงไซส์ XL เลยค่ะเดียสั่งมาเป็นไซส์ XS นะคะตัวละ160 กว่าบาทเท่านั้นเองโอ้ราคาน่ารักมากเลยแล้วเนื้อผ้าคือดีมากเลยเหนื่อยเราไม่เหนื่อยเอ้าเมื่อยเราไม่เมื่อยเรา unbox ไปเรื่อยๆเราไม่เมื่อยเราไม่เหนื่อยเอ้าเหมาะมากกับการใส่ออกงานค่ะทุกคนหรือใส่ทำงานก็ได้นะเนี่ยโอ้โหลูกคุณมากๆเลยอ่ะอันนี้เขาจะเป็นทรงผ้าทวิตเลยแล้วเนื้อผ้าคือดีด้วยบอกเลยว่าด้านในเนี่ยมีซับให้เรา1ชั้นนะคะมีความหนาพอสมควรนะตรงกระเป๋าเนี่ยจะไม่สามารถใส่ของได้นะมันเป็นแบบแค่แต่งเฉยๆนะคะ327 บาทค่ะเป็นแบบ free size นะคะต้องอุทานว่าองค์หญิง <laughs> มันเจ้าหญิงจริงๆทุกคนดูดิได้เห็นแล้วเดียคิดถึงแบบผู้ดีอังกฤษสมัยก่อนเลยอะความเกินต้านเลยคือเนื้อผ้าดีมากอันนี้คือเกินคาดสำหรับเดียมากเลยคือเขาดีไซน์เป็นเหมือนคล้ายๆกับเสื้อโครเซ็ตสมัยก่อนประมาณนี้ถ้าใครใส่นะเดียจะเดาว่าคนนั้นต้องชื่อว่าอิซาเบลล่าแล้วค่ะเป็นเดรสที่สามารถใส่ออกงานได้เลยนะคะแล้วบริเวณหน้าอกเนี่ยเขายังมีเสริมฟองน้ำให้เราด้วยนะคะไม่ต้องไปหาบาร์ฟองน้ำให้วุ่นวายเลยใส่ปุ๊บสวยปั๊บพูดเลยว่าใครได้จับเนื้อผ้านี้นะจะรู้สึกเลยว่าเฮ้ยนี่มันเดรสตัวละเป็นพันหรือเปล่าแต่ว่าตัวนี้นะคะเดียซื้อมา500กว่าบาทค่ะสวยจนรู้สึกว่าแบบใส่ไปที่ไหนดีวะมีให้เลือกตั้งแต่ไซส์ XS จนถึงไซส์ XL เลยค่ะ กระเป๋าที่คู่กับเดรสก็ต้องมาหรือเปล่า อันนี้เดียซื้อมาเพราะว่าเดียอยากจะหากระเป๋าเอาไว้ออกงานด้วย จริงๆเราสามารถถือฝั่งนี้ก็ได้นะ หรือถ้าใครอยากได้ลุคน่ารักน่ารักก็ถือฝั่งนี้ก็ได้ นี่เวลาแกะใช้งานนะคะ ก็สามารถดึงลูกตุ้มออกแบบนี้ออกมาได้เลยนะคะ100 กว่าบาทเท่านั้นเองอ่ะเอ้ยคุณหนูคุณใจ อิซาเบล่ามา unbox กันต่อเลยดีกว่านะคะ เมื่อกี้จะบอกว่าแอบไปกินข้าวมาค่ะ เพราะว่าแบบนั่ง unbox แล้วก็รู้สึกว่าเรี่ยวแรงมันก็เริ่มจะหมดแล้ว ตอนนี้พลังกลับมาแล้วค่ะ มาป้ายยากันต่อ นี่เดียสั่งมาเป็นคล้ายๆกับเสื้อคลุมนะคะ เอาไว้แบบเวลาไปออกกำลังกาย เสื้อคลุมแบบกันลมนะคะ เป็นแนวแบบผ้าล่มๆนะคะ ตัวเนื้อผ้าเดียวว่ามันจะบางๆหน่อยไม่ได้หนามากกะแค่เอามาใส่เป็นเสื้อคลุมเวลาไปออกกำลังกายเฉยๆนะคะ แล้วก็มีโลโก้ด้านข้างตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นเสื้อแบบมี hood แบบนี้ด้วยค่ะ 149 บาทเท่านั้นเองอู้ผ้าดีมากเลยอ่ะเขาจะเป็นเสื้อกล้ามขอบแบบนี้นะคะ อันนี้คือใส่ได้แบบ everyday look มากๆ เนื้อผ้านุ่มมาก เป็นความนุ่มที่มีความหนาด้วย ใส่แล้วเนี่ยไม่โป๊แน่นอนนะคะ ไม่บางด้วยค่ะ นี่สามารถยืดได้ขนาดนี้เลยนะ ตัวละ 135 บาทนะคะ แต่ว่าเนื้อผ้าคือแบบหนานุ่มเลย อันนี้เลิศการันตีการขายอยู่ที่ 6,000 ชิ้นเลยอะสาวๆชอบแน่เลยเสื้อไหมพรมทรงคาร์ดิแกนนะคะ นี่จะเป็นประมาณนี้นะ แล้วก็ดูตัวเนื้อผ้าไหมพรมถักๆแบบเนี้ยแล้ว detail ของกระดุม โอ้โห คุณหนูคุณใจ เลิศเลยล่ะ เลิศเลยล่ะ 188 บาท เป็นสไตล์แบบ oversize นะคะ แล้วก็ตัวไหมพรมนี่สามารถยืดได้ด้วย ให้เลือกหลายสีเหมือนเดิม 6,000 ชิ้น เราจะต้องเป็นคนที่ 6,001 หรือเปล่านะ <laughs> อันนี้เดียก็ป้ายยามาเพิ่มนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้มีสีดำแล้ว แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ย มันก็เอาไปใส่ได้หลายงานอยู่นะ เป็นเสื้อปลาไหลแบบนี้นะคะ แล้วก็บริเวณตรงเอวอ่ะเนี่ยเขามีทำเว้าๆเอวแบบนี้ด้วย ใส่ไปเที่ยวก็ได้ ใส่ออกงานก็ได้นะคะ หากระโปรงแบบน่ารักน่ารักมาใส่แบบเนี้ยออกงานได้เลย แล้วตัวเนื้อผ้าก็ดีด้วยนะคะ 80 บาทเท่านั้นเองอะแล้วก็มีให้เลือกหลายสีด้วยค่ะ ต่อไปที่สั่งมาจากร้านเดิมนะคะ สั่งมาเป็นเสื้อครอปแบบนี้ทุกคนมันน่ารักไหมแล้วเดียจะบอกว่าอันเนี้ยถ้าเดียจำไม่ผิดน่าจะตัวละประมาณ 60 บาทอะอันนี้เดียคือกะซื้อเอามาไว้แบบเวลาไปออกกำลังกายอะไรอย่างงี้นะคะ เพราะว่าตัวเนื้อผ้าเขามันจะเป็นแนวแบบผ้ายืดนะ แล้วก็ไม่ได้แบบไม่ได้บางมาก แล้วก็ไม่ได้หนามาก เดี๋ยวว่าก็กำลังดีแหละ เดี๋ยวว่าเดียต้องไปป้ายยาสีดำมาเพิ่มแล้วค่ะ อันนี้เดียได้มาตัวละแค่แบบ 69 บาทอะทุกคน แล้วก็ตัวต่อไปนะคะ เป็นเสื้อยืดขอบเหมือนกันค่ะ แต่ว่านี้เป็นแบบไม่มีลายนะคะ แล้วก็ตรงคอมันจะเป็นทรงแบบปาดๆเหลี่ยมๆประมาณนี้นะ เอาไว้ใส่กับกระโปรงกางเกงยีนลุคแบบเรียบๆแบบ casual อะไรแบบนี้นะคะ ซื้อมาตัวละแค่ 42 บาทโอ้ถูกมากแล้วก็มีให้เลือกหลายสีเลย ใส่แบบ 7 วัน 7 สีไปเลยแม่ก็เป็นความคิดที่ดี เรามาดูเป็นงานเซตกันบ้างดีกว่าค่ะทุกคน เสื้อกล้ามแบบนี้นะคะ แล้วมีแต่งกระดุมโบข้างหน้าแบบนี้ด้วยแล้วก็ยังมีช่องกระเป๋าให้เราสามารถใส่ได้จริงด้วย เอาไปใส่กับกางเกงยีนกางเกงขายาวกางเกงผ้าอะไรแบบนี้ก็ได้เหมือนกันค่ะ มันเป็นงานกระโปรงกางเกงค่ะ โอ้โห อันนี้คือถูกใจเดียมากเลย เพราะว่าเดียเป็นคนที่ไม่ค่อยระวังอะไรนะคะ อันนี้คือดีเพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องใส่กางเกงซับไง นี่เป็นแบบ free size ด้วย มีช่องสำหรับใส่เข็มขัดให้เราด้วยนะคะ เผื่อใครอยากหาเข็มขัดน่ารักน่ารักมาใส่ ยังเป็นกระโปรงกางเกงที่สามารถเอาไปใส่แยกกับตัวอื่นได้เหมือนกันนะ280 บาท เลิศ โอ้อันนี้ก็น่ารักนะ นี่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 เขาจะเป็นงานเซตที่มีความเป็นเสื้อกล้ามผ้าชีฟองแบบนี้ค่ะ ด้านหลังนะคะ ยังมีเชือกสำหรับผูกโบให้เราด้วยนะคะ เวลาใส่ก็จะได้แบบเข้ารูปบริเวณเอวมากขึ้นเนอะไม่ได้เป็นแบบทรงหลวมๆสามารถเอาไปใส่แยกได้เหมือนกันนะคะ เอ้ยนี่สาวๆน่าจะชอบกันนะ บริเวณด้านบนเนี่ยเขามีซับให้เราหนึ่งชั้นด้วยนะคะ ส่วนบริเวณท่อนล่างนะคะเขาจะเป็นงานกระโปรงที่แบบทรงบอลลูนอะทุกคนที่มันจะมีความแบบโค้งๆปลายแบบเนี้ยเออน่ารักเนอะก็มีซับกางเกงให้เราหนึ่งชั้นด้วย แล้วก็เป็นกระโปรงแบบเอว smock นะคะ ทุกคนสามารถยืดได้ด้านข้างเป็นงานซิปนะคะเออน่ารักอะอันนี้ก็ไปใส่แยกได้อีกหนึ่งตัวค่ะค่ะอยู่ที่ 280 บาทค่ะ คือเดียจะบอกว่าเดรสเนี้ยตอนที่เดียเห็นภาพปกอะมันน่าเอามาใส่ถ่ายคอนเทนต์มากเลยอะมันมีความเป็นแบบลุคแบบพศจีนอะไรประมาณนี้นะคะ เห็นแล้วคือแบบตกหลุมรักเลยก็เลยป้ายยามาแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้ใส่วันไหนนะคะ เขาจะเป็นผ้าออกแนวแบบชีฟองนะคะ ที่ด้านในเนี่ยมีซับให้เราหนึ่งชั้น สามารถใส่เป็นแบบว่าเสื้อกล้ามก็ได้หรือว่าจะใส่เป็นแบบปาดไหล่ก็ได้นะคะ ถ้าใครอยากได้ลุคประมาณนี้ใส่ออกงานนะคะเขามีสีครีมด้วยนะคะสั่งมาเป็นไซส์ S นะคะ เดี๋ยวได้มาราคาประมาณ 300 กว่าบาทเท่านั้นเอง มันต้องมาแล้วล่ะชุดเนี้ยพอสอจีนมากๆ
เดียสั่งมาเป็นเสื้อคลุมอีกแล้ววันนี้ก็กะว่าจะซื้อเอาไว้เวลาไปออกกำลังกายผ้าเย็นๆอ่ะเวลาเราออกกำลังกาย เนื้อตัวเราเหนอะหนะด้วยเหงื่ออะไรแบบนี้แล้วใช่ไหมเราก็ไม่ได้อยากให้ใส่อะไรหนาๆมาคลุมเนาะใส่แบบนี้เดี๋ยวว่ากำลังสบายเขามีที่เหน็บแขนแบบนี้ให้ด้วยนะ
ตรงบริเวณด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นแบบงานซิป แล้วก็ด้านหลังนี่มี hood ให้เราด้วยนะ
คนสั่งซื้อหมื่นกว่าชิ้นต่อเดือนอะเยอะมากเลยเนาะที่เดียได้มานะคะ ตัวละ 50 บาท ถูกมาก เป็นงานเซตกันบ้างดีกว่านะคะ ด้านบนนะคะก็จะเป็นเสื้อกล้ามสไตล์แบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านหลังเป็นงานซิปแบบนี้ด้วยนะ แล้วเนื้อผ้าโอเคด้วยนะ มีซับให้เราหนึ่งชั้นไม่บางเลยนะคะ อันนี้คือเอาไปใส่แยกได้เลยอะส่วนด้านล่างนะคะ ทุกคนก็จะเป็นงานกระโปรงสอบประมาณนี้ ก็จะเป็นงานซิปนะคะ ไม่ใช่งาน free size นะทุกคน แต่ว่าเนื้อผ้าดีมาก กระโปรงนี่ก็มีซับให้เราอีกหนึ่งชั้นด้วยนะคะ เป็นอีกหนึ่งตัวที่เอาไปใส่แยกได้นะ แล้วเดียวว่านะกระโปรงสไตล์แบบเนี้ยเราไปใส่กับเสื้อยืด oversize อะมันก็จะได้ลุคอีกแบบหนึ่งไปเลยนะคะ
เดียสั่งมา 320 บาทได้ถึง 2 ตัว ตกตัวละประมาณ 150 นิดๆเอง แล้วก็ไซส์นะคะ มีตั้งแต่ไซส์ S จนถึงไซส์ XL เลยนะคะ ลุคลูกคุณอีกแล้ว อันนี้จะเป็นทรงกระโปรงยาวนะคะ คือตัวเนื้อผ้ามันจะมีความเป็นแบบชีฟองฟุ้งๆหน่อยอะแต่ว่าไม่บางนะคะ เพราะว่าด้านในเนี่ยเขามีซับให้เราหนึ่งชั้นด้วยนะคะ แล้วก็ตัวเอวจะเป็นเอวแบบ free size เดียยังไม่มีกระโปรงสไตล์แบบนี้สีชมพูเลยนะ เดียวว่าเดียต้องได้แล้วแหละ 200 กว่าบาทเท่านั้นเอง มีให้เลือกหลายสีเลย สีเขียวก็สวยค่ะเมื่อกี้มองไว้แล้ว
เจ้าหญิงอีกแล้วไง เลิศเลยล่ะนะสำหรับตัวต่อไปนะคะสาวๆชอบอีกแน่นอนเลย เขาจะเป็นเสื้อ crop แขนตุ๊กตานะคะ ที่เนื้อผ้าเนี่ยเขาจะเป็นลายๆแบบลูกไม้แบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านหลังนี่เป็น smock ด้วยนะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบ free size นะ เป็นอีกหนึ่งตัวที่ใส่แล้วเนี่ยเพิ่มลุคความน่ารักได้แน่นอน เดียสั่งมาประมาณ 150 กว่าบาทอลิซาเบธ <laughs> ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวที่สาวๆชอบแน่เลย เขาจะเป็นสายเดี่ยว smock นะคะ แล้วก็ตรงปลายเห็นปะเออมีความแบบทำระบายระบาย เป็นสายที่สามารถปรับระดับได้ด้วยนะคะ ใครใส่แล้วรู้สึกว่าเออมันดูหลวมๆไปเนาะ สามารถปรับให้มันพอดีตัวได้นะคะ แล้วก็ตัวเนื้อผ้า ไม่บางเลยเนื้อผ้าดีมากนะคะ น่ารักมากเกาหลีเกาใจมาก และตัวเนี้ยบอกเลยว่าราคาก็น่ารักมาก เดียซื้อมาเนี่ยตัวละ 160 บาทเท่านั้นเองสำหรับชิ้นต่อไปที่สั่งมานะคะ ทุกคนเป็นเสื้อกล้าม crop ไม่ได้กะโหลกกะลานะจ๊ะ ตอนแรกคิดว่ามันจะได้เป็น feel แบบผ้าบางๆได้เลย แต่นี่ไม่บางเลยนะ มีความหนาพอสมควรมีความนุ่มด้วยแล้วก็สามารถยืดได้ด้วยนะโอ้เกินราคาไปมากนะ เพราะว่าจำได้ว่าเสื้อกล้ามอันนี้จะซื้อมาราคา โอ้โห 49 บาททุกคน ยอดขาย 4,000 ชิ้นอะแล้วก็มีให้เลือกหลายสีเลย อุ๊ย สีม่วงต้องมา สีฟ้าต้องมา สีเขียวต้องมา มันจะต้องงานดีจนตัวสุดท้ายขนาดนี้เลยเหรอสำหรับอันนี้นะคะ โอ้ก็เป็นกระโปรงอีกหนึ่งตัวนะที่ใส่ได้แบบ everyday look จะเป็นกระโปรงยาวนะคะ แล้วก็เป็นแบบ free size นะทุกคน เพราะว่าเขาเป็นเอวยางยืดแบบนี้นะ จริงๆเป็นคนที่มานั่งคิดย้อนไปเนี่ย กระโปรงสีดำน้อยมาก แล้วบางทีบางสถานการณ์ก็รู้สึกว่าเสื้อผ้าบางอันนะ match กับกระโปรงสีดำเข้ากว่า มันก็ต้องมีติดตู้สินะ ผ้าดีมากเพราะว่าด้านในมีซับให้เรา1ชั้นด้วยนะคะ ทรงแม็กซี่นะคะ 159 บาทเองเหรอ โอ้โห มันเกินราคาไปมากมาแล้วคิดว่าซื้อกระโปรงสไตล์แบบเนี้ยใส่ได้หลายสถานการณ์ด้วยค่ะ เลิศเลยล่ะ เลิศเลยล่ะ เป็นยังไงกันบ้างเลขบัญชีสั่นกี่ริกเตอร์คะบอกแล้วไงว่าจะมาป้ายยาแบบจุกๆไปเลยนะคะไหนๆหายไปเป็นปีแล้วไงก็อยากจะกลับมาให้เพื่อนๆเนี่ยหายคิดถึงกันไปเลยนะคะ มั่นใจว่าดูคลิปนี้ไปเนี่ยใส่เสื้อผ้าได้เป็นเดือนแน่นอน หมายถึงเดียเนี่ย <laughs> น่าจะเป็นปีด้วยสำหรับคลิปนี้นะคะหวังว่าเพื่อนๆจะ happy ไปพร้อมๆกับเดียนะคะ ใครสนใจชิ้นไหนเนี่ยเหมือนเดิมเลยอย่างเดียแปะพิกัดเอาไว้ให้กับเพื่อนๆที่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะคะ ไปป้ายยากันได้เลยค่ะ ก่อนจากกันไปเดียฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้เดียไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ
Fire in the tent. It's 5:30 a.m. Let's be the kids who left, get in trouble again. That stuff got nothing on you.